สวัสดีค่ะ ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันมาอัปเดตวิดีโอค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนบ่ายของเยอรมันเนาะค่ะ ส้มโอก็ไปเฮ็ดงาน <laughs> เฮ็ดงานหาเงินว่าติว่า บ่ว่าไผแล้วเนาะค่ะ หาเงินกันซุคน อากาศเยอรมันกำลังดีเนาะค่ะ คนก็ออกมาหาขับจักรยานกันเยอะเลยเนาะค่ะ แล้วก็รถก็เริ่มหลายช่วงบ่ายเนาะค่ะ วันเสาร์อาทิตย์นี่คนก็ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าอากาศมันดี คนก็จะออกมานั่งนำสวนสาธารณะอิหยังซี้เนาะค่ะ แต่ว่าส้มโอมื้อนี้ไปเฮ็ดงาน เลิกงานตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะค่ะ ส้มโอก็ขี่จักรยานกลับบ้าน <laughs> หาเงิน <laughs> หาเงิน นอนอยู่ซื่อบ่ได้เด้อค่ะ ส้มโอบ่อยากนอนอยู่ซื่อ มันเมื่อย คันนอนอยู่บ้านซื่อๆมันเมื่อยเนาะค่ะ เฮ็ดงานบ้านก็ปกติ แต่ว่าถ้าออกมาเฮ็ดงานข้างนอกนี่ มันรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าดีเนาะค่ะ ระหว่างให้นอนอยู่บ้านกับมาเฮ็ดงาน ส้มโอเลือกเฮ็ดงานเด้อค่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อ บ่ได้เฮ็ดตลอดตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเด้อค่ะ ส้มโอเฮ็ดแค่ครึ่งมื้อ ตั้งแต่ 2 โมงเช้าฮอดบ่ายโมง ฮอดบ่าย 2 นะคะ บ่เกินนั้น ถ้างานหลายก็ งานหลาย งานอันหลายห้องหลายหยังก็ประมาณบ่าย 3 จั่งซี้นะคะ คันงานบ่หลายก็สิประมาณบ่ายโมง เบิ่งเด็กน้อยวัยรุ่น <laughs> ยกมือใส่กล้อง เห็นกล้อง <laughs> หนุ่มแวง บ่าวแวง เนาะค่ะ ส้มโอก็ขี่จักรยานกลับบ้าน อากาศกำลังดีเนาะค่ะนี่ มื้อนี้นางก็มาทำงานเนาะค่ะ สั่วสิได้เงินเขาแต่ละบาทบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เจ้าของก็มีโอกาสแล้วเนาะค่ะ สิได้มายืนอยู่จุดนี้เนาะ มันบ่ได้สิมาเฮ็ดงานง่ายๆเนาะค่ะ ในต่างประเทศ บ่แม่นว่าไผอยากมาเฮ็ดได้ก็มาเฮ็ดจั่งซี้นะคะ ในเมื่อเจ้าของมีโอกาสแล้วก็ต้องคว้าเอาไว้เนาะ อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้มันลอยนวล ได้เท่าใดก็เอา ได้น้อยก็เอา ได้หลายก็เอาจั่งซี้นะค่ะ บ่ต้องไป งานก็บ่ได้มีหยังยากเนาะค่ะ มันก็แค่งานทำความสะอาด ปูเตียง เช็ดฝุ่น ทำความสะอาดห้องน้ำ แค่นั้น ดูดฝุ่นเนาะค่ะ งานนี่ส้มโอถือว่าเป็นงานที่สบายมาก เพราะว่ามันบ่ได้หนัก มันบ่ได้แบก บ่ได้หามอะนะค่ะ เนาะ คันเมียฝรั่งผู้ใดมีโอกาสได้มาอยู่ต่างประเทศแล้ว คันมีงานเฮ็ดก็หิฟ้าวเฮ็ดโลดเด้อค่ะ เพราะว่าหยัง คิดเห็นคนอยู่ประเทศไทยที่เขาต้องการหางาน แล้วก็หาเงินหางานเนาะค่ะ ที่เขาบ่มีโอกาสที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะคะเนาะ คิดเห็นเพิ่นตรงนั้นนะ บัดนี้เจ้าของมีโอกาส มีโอกาสมายืนในจุดนี้แล้วน่ะ ส้มโอบ่ปล่อยให้ลอยนวลเด้อค่ะ เนาะ เฮ็ดโลดแหล้ว หม่องมันสิได้เงินแหม ดีกว่านอนหายใจถิ่มซื่อๆ บ่ได้ดอกเด้เงินน่ะ แม่นบ่ค่ะ ห่าลางคนเมียฝรั่งถือเด้ วาดฝันไว้ก่อนสิได้ผัวฝรั่ง ก่อนสิได้มาอยู่ต่างประเทศ ได้ผัวฝรั่งแล้วจะบ่เฮ็ดงานจั่งซี้นะค่ะ แบบว่าย้านเสียหน้า <laughs> ย้านเสียหน้ามาดาม บ่กล้าเฮ็ดงาน อยากอายคนจั่งซี้นะ โอ้ย เกิดบ่เบิดชาติ บ่เอาเด้อค่ะหนูอะ หนูบ่มักจั่งซั้นเนาะ ห่าลางคนบ่กล้าเฮ็ดงาน ย้านเสียหน้ามาดาม แม่นผัวว่าบ่ให้เฮ็ดงานก็สิบ่เฮ็ดซั้นบ่เนาะ โอ้ย เป็นส้มโอบ่ได้ดอก แม่นบ่ให้เฮ็ดงานนี่ข้อยน่ะเป็นทุกข์โลด <laughs> เพราะหยัง ข้อยอยู่บ้านบ่ได้ ข้อยหนหวย ข้อยอยากไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้นะ อยากไปเว้านำหมู่ อยากไปเรียนรู้ภาษานำหมู่ เฮ็ดงานจั่งซี้นะค่ะ พอได้เว้าได้หัวนำหมู่ สนุกสนานไปมื้อๆ จั่งซี้นะค่ะ แต่ว่างานส้มโอนี่มันก็บ่ได้ว่าสิหนักสิหนาอิหยังเนาะค่ะ ก็แค่นี่แหละ คือเห็นล่ะค่ะ แค่เปลี่ยนผ้า ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน เช็ดฝุ่น ดูดฝุ่น ทำความสะอาดห้องน้ำ เช็ดห้องน้ำ แค่นั้นเองค่ะ บ่ได้ยากเนาะ ส้มโอเฮ็ดงานนั่น อาทิตย์หนึ่งหยุดหลายมื้ออยู่เด้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งอะ อาทิตย์หนึ่งหยุด 3-4 มื้อ หยุด 3 มื้อพู้นเด้ค่ะ ลางเทื่อหยุด 4 มื้อเนาะ ถ้าชั่วโมงเฮาเกินจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าส้มโอเฮ็ดงานเป็นรายชั่วโมงเด้ค่ะ บ่ได้เฮ็ดงานเป็นรายวันน่ะนะ รายชั่วโมง 100 ชั่วโมงต่อเดือนจั่งซี้นะค่ะ นั่นน่ะ ส้มโอเฮ็ดแค่นั้น เพราะว่ายังมีงานบ้านที่ต้องเฮ็ดอีกอะนะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดเต็มเวลาเลย เต็มมื้อเลยจั่งซี้ค่ะ เฮาก็สิเมื่อยเกินจั่งซี้นะค่ะ งานบ้านงานหยังเฮาก็สิบ่ได้เฮ็ด ก็สิบ่ได้ไปซื้อแนวกินแนวอยากมาสู่ลูกสู่ผัวกิน ไปซั้นตั่ว คันเฮ็ดงานเต็มมื้อแม่นบ่ อันนี้อ้ายแฟรงค์ลาวบอกว่า ให้ส้มโอเฮ็ดงานแค่ครึ่งมื้อพอ เพราะว่าฉันบ่อยากให้เธอเมื่อย อันที่เธออยากมาเฮ็ดนี่ก็เพราะว่าเธอเรียกร้อง เธออยากมาเฮ็ด ฉันถึงอยากให้มา ว่าซั่นลาวว่านะ ก็เลยให้เมียเฮ็ดงานครึ่งมื้อ ก็ดีคือกันล่ะค่ะ ครึ่งมื้อมันจะบ่ได้หนัก บ่ได้อิหยังสำหรับเฮามากอะนะค่ะ แล้วบัดนี้เฮาอยู่ต่างประเทศ เฮาก็บ่มีหมู่เว้าหมู่คุยแม่นบ่ เฮามาเฮ็ดงานข้างนอกนี่ก็พอได้เว้าได้คุยกับหมู่ ได้หัว บัดนี้ <laughs> ได้หัวได้พูดคุยกับหมู่ร่วมงานเนาะค่ะ ก็ม่วนไปอีก เรื่องงานเนี่ยมันบ่ได้หนักเด้อค่ะ แต่ว่ามันสิ เจ้าของโรงแรมเนี่ยเรื่องมาก เรื่องมาก บอกอีหลีเลยค่ะ เรื่องมากแล้วก็เป็นประสาท <laughs> เป็นประสาทอีหลี อันยายเจ้าของโรงแรมน่ะค่ะ โอ้ย ซั้นดอกว่า เจ้านี่ก็ได้เนาะ ซั้นดอก ห่าลางมื้อแบบว่าพนักงานลักผ้าขี้ริ้ว ซั่นว่า โอ้ย แม่เอ้ย ผู้ใดเขาสิไปลักผ้าขี้ริ้วเจ้า ซั่นดอก พากันหัวว่าซั่น พนักงานนั่นโรงแรม ได้ยินเจ้าของโรงแรมเว้าให้ ผ้าขี้ริ้วฉันหาย ผ้าเช็ดห้องนั่นแหมค่ะ ผ้าเช็ดห้องน้ำ ทำความสะอาดห้องน้ำแหมค่ะ ลาวว่าผ้ามันหายว่าซั่นว่า ผู้ใดลักเอาผ้าฉันไป มันต้องมีบางคนลักเอาผ้าฉันไปว่าซั่น โอ้ย ตั้งแต่ผ้าบ้านฉันก็ยังงามกว่านี้ ซั่นดอกว่านะ ลาวเป็นคนแบบบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะค่ะ ยายเจ้าของโรงแรม แต่ว่าผัวลาวก็โอเคอยู่เด้ แต่ว่าเจ้าของโรงแรมเป็นผู้หญิงอะนะ บ่โอเค ลาวติงต๊องไปแหน่หน่อยหนึ่งซี้นะ เนาะ แต่ว่าเงินรายชั่วโมงก็ดีเด้อค่ะ แต่ว่าหม่องอื่นน่ะ อาจจะบ่ได้ถึงขนาดนี้เนาะ ส้มโอได้ชั่วโมงละ 13 ยูโรเนาะ หม่องอื่นน่ะ ได้ประมาณ 11 12 ยูโรเนาะ แต่ว่าหม่องนี้เจ้าของโรงแรมอาจสิใจร้ายแหน่ แต่ว่าได้เงินดีเด้ <laughs> ได้เงินรายชั่วโมงดีเด้ค่ะ ต่อชั่วโมงอะ แต่ว่าน่ะเจ้าของโรงแรมผู้ใดทนได้ก็ทน ผู้ใดทนบ่ได้ก็บ่ได้ล่ะค่ะเงินน่ะ แต่ว่าส้มโอนี่ทนได้อยู่ ฮ้ายมาฮ้ายกลับค่ะ บ่ได้แคร์เลย <laughs> อันนั้น เธอจ่ายเงินฉัน ฉันก็เฮ็ดงานให้เธอ เธอสิมาฮ้ายฉันโดยใช้ประโยชน์ได้หรือบ่ค่ะ ส้มโอบ่ยอมเด้ คันข้อยบ่ผิด ด่าข้อย ข้อยด่ากลับเด้ สิบอกให้ว่า ด่าคนอื่นเจ้าด่าได้เด้อ มาด่าข้อยบ่ได้เด้ ซั่นดอกว่า บัดทีนี้ อันนั้น มาฮ้องว่าเฮาเนาะ ทั้งๆที่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดแหมค่ะ ยายมาดาม ยายมาดามเจ้าของโรงแรมแหม แต่ว่าผัวลาวดีอยู่เด้ แต่ว่าเมียนี่เป็นคนจู้จี้จุกจิกอะนะ สั่งนั่นสั่งนี่ สั่งแล้วสั่งอีก <laughs> สั่งแล้วสั่งอีกอยู่นั่นล่ะ จนรำคาญว่าซั่นเถาะ คันผู้ใดอยู่ได้ก็คืออยู่ได้ คันผู้ใดอยู่บ่ได้ก็อยู่บ่ได้พอ 2 อาทิตย์ค่ะ ไป เนาะ ส้มโอก็ว่าสิออกหลายรอบแล้ว แต่ว่ารอเบิ่งอีกก่อนซั่นว่า หาเทื่อลาวดีขึ้นว่าซั่นว่า มาช่วงนี้ลาวก็บ่ค่อยจู้จี้เด้ล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้ ยายเจ้าของโรงแรม คนตุรกีเนาะค่ะ โอ้ย ซั่นดอกว่า แต่แม่นเจ้าบ่เต็มคักเนาะ ซั่นดอก <laughs> แต่ว่าผัวลาวดีเด้ ผัวลาวบ่ได้สิมาเรื่องมากอิหยังกับเฮานะ แต่ว่าสำหรับเมียลาวนี่จู้จี้จุกจิกอีหลี อันนั้น ยามมื้อเช้าส้มโอมาเฮ็ดงานเนาะ เห็นหน้าส้มโอแล้วฮ้ายให้โลดแหม เอ้า เจ้าอย่ามาฮ้ายให้ข้อยสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ ซั่นดอก เจ้าฮ้ายให้ข้อย ข้อยก็ฮ้ายให้เจ้าคือกันเด้ ซั่นดอกว่า บัดนี้เลยไปบอกหัวหน้างานว่า เธอบอกเขาแหน่เด้อเนี่ย เขาบ่เว้าจั่งซี้กับฉันบ่ได้เด้ เว้าได้แล้ว เป็นหยังสิเว้าบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่ได้ผิดเนาะ ร้ายมาร้ายกลับแล้ว ดีมาดีกลับแล้วค่ะ สำหรับข้อย บ่ได้สะออนเด้ งานบ่อึดบ่อยากเนาะ ในเยอรมันแหมค่ะ เนาะ แต่ว่า แต่ว่าก็ทนอยู่เอา เพราะว่าหม่องนี้มันนั่นได้เงินดีอะนะค่ะ ชั่วโมงละ 13 ยูโร แต่ว่าหม่องอื่นน่ะบ่เกิน 11 12 เนาะ หม่องอื่นน่ะค่ะ เป็นหยังคือได้หลาย ก็เพราะว่าลาวรู้ไงว่านิสัยเมียลาวเป็นจั่งใด <laughs> คันบ่เอาเงินล่อไว้ พนักงานก็บ่พากันอยู่ แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าก็อย่ามาฮ้ายฉันก็แล้วกัน คันฮ้ายฉัน ฉันฮ้ายกลับ ถ้าฉันบ่ผิดอะ คันฮ้ายฉันตอนฉันผิดนี่ ฉันโอเค ฉันบ่ปาก <laughs> แต่ถ้าอยู่ซื่อสิมาฮ้ายฉัน ฉันก็บ่ยอมคือกันเด้อค่ะ เนาะ บ่แม่นคนนั่น บ่มีหนทางแม่นสิมาฮ้ายเฮาสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้ แม่นบ่ งานโรงแรมอะค่ะ มันบ่ได้หายากดอกค่ะ เพราะว่าส้มโอไปหางานอยู่กรมแรงงานเนาะค่ะ เขาจัดหาให้ โรงแรมที่เขาต้องการพนักงานน่ะ ไปเฮ็ดงานให้เขานะคะ เป็น 10 20 โรงแรมเนาะ เขาเอาจดหมายมาให้ เขาส่งจดหมายมาให้ว่าโรงแรมใดต้องการพนักงานมาเฮ็ดงานจั่งซี้ค่ะ บ่อึดพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ว่าโรงแรมพ่อใหญ่อันเนี้ย พ่อใหญ่คนตุรกีนะค่ะ เพิ่นเอิ้นส้มโอคนแรกก็เลยได้มาอยู่หม่องนี้ แต่ว่าเสียทีแต่ว่าหม่องเดียวคือว่าเมียลาวเป็นคนใจบ่ดี เป็นคนใจร้ายนะ <laughs> เป็นคนขี้บ่น ขี้หงุดหงิด ขี้ฮ้าย ขี้เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาบ่ดีจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าผัวลาวดีเด้ เจ้าของโรงแรมเป็นผู้ชายนะค่ะ ดีเด้ ลาวยิ้มแย้ม ลาวทักทายลูกน้องดี แต่ว่าผู้เมียนี่วางโตว่าเจ้าของนี่เจ๋ง ว่าซั่นว่าซั่นเถาะ เป็นเมียเจ้าของโรงแรมแล้วเจ๋ง แล้วแบบวางอำนาจจั่งซี้นะค่ะ โอ้ ส้มโอบ่มัก เห็นหน้าลาวยามใดส้มโอนี่หลบเลย เพราะว่าบ่อยากมีปัญหานะ เพราะว่าเจ้าของก็เป็นคนบ่ยอมคนอยู่แล้วนะคะ ฮ้ายมาฮ้ายกลับเด้อค่ะ เพราะว่าหยัง ส้มโอเป็นคนแบบบ่ยอมคนน่ะนะค่ะ ถ้าเจ้าของบ่ผิดเด้ คันผิดก็คือยอมรับผิดอะ ก็บอกว่าขอโทษขอหยังเขาไปแม่นบ่ คันผิดเด้ คันบ่ผิดสุ่มสี่สุ่มห้ามาด่าให้ ส้มโอด่ากลับเด้ค่ะ <laughs> เทื่อหนึ่ง อยู่ดีๆ มาตะคอกเสียงใส่เฮาเนาะ เฮาก็ตะคอกคืนตั๊ว เจ้าเป็นผู้ใดจั่งค่อยสิมาตะคอกเสียงใส่ข้อย ซั้นดอกว่า ข้อยบ่ได้สิสะออนส่ำใดเด้ อันนั้น หม่องโรงแรมของเจ้านี่ ซั้นดอกว่า ส้มโอว่า เพราะว่าโรงแรมอื่นรองานอยู่บึดบ่อยาก ซั้นดอก คันข้อยไปสมัครหม่องอื่นนี่เขาก็รับโลด เพราะว่าเขาต้องการพนักงานไปทำความสะอาด สิข่มเฮาอะนะค่ะ ส้มโอละบ่มักนิสัยลาว ย้านแต่เห็นหน้าลาวก็สยองแล้วเนาะ คือเจ้าแม่กาลีนี่แหม หน้าลาว หน้าตาลาวแหมค่ะ เป็นตาย้านตาย้าน <laughs> เนาะ แต่ว่าก็ทนเอา เพราะว่าเงินมันดี แต่ว่าหม่องอื่นน่ะ อาจจะบ่ถึง 10 13 อาจจะอยู่ที่ 12 อาจจะอยู่ที่ 11 ยูโรต่อชั่วโมงซะค่ะ หม่องส้มอยู่ หม่องส้มโอพอทนได้ก็เพราะว่าเงินมัน <laughs> ได้หลายกว่าหม่องอื่นนี่ล่ะค่ะ เนาะ เฮ็ดงานโรงแรมมันก็บ่ได้ยากนะคะ จั่งซี้แหล้ว เฮ็ดคือจั่งหมู่เจ้าเห็นนี่ล่ะค่ะ พี่น้อง บุ้ย พี่น้องพุ้นเด้ ก็ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆเนาะ เฮ็ดไป เฮ็ดเล่น เฮ็ดหัวไป พอข้ามเวลาไปจั่งซี้นะค่ะ คันอยู่บ้านนี่ซั่วสิค่ำ ซั่วสิอันนี้ มันเบื่อนะค่ะ อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดงานบ้านเสร็จ เฮ็ดแนวกินเสร็จก็ได้มานั่งเบิ่งโทรศัพท์จั่งซี้ค่ะ บ่มีประโยชน์ <laughs> มาเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกนะคะ สบาย มีประโยชน์ มีเงินเดือนพร้อม ได้เว้าได้คุยกับหมู่ ได้สนุกเฮฮากับหมู่พร้อมจั่งซี้นะค่ะ งานมันก็บ่ได้หนัก บ่ได้ยาก แต่ว่ามันสิหนักแต่นำกับคุณนายมาดาม เวลาลาวอันนั้น อารมณ์เสียมา ลาวสิมาฮ้ายให้ลูกน้องจั่งซี้นะค่ะ แต่ส้มโอบ่ทนเด้ บอกเลย ฝากกดติดตาม